สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันทำงานนะคะ อยู่ที่ทำงานนะคะ ก็ทานข้าวในรถนะคะ ถ้าเกิดมาทำงานก็จะทานข้าวในรถ <laughs> สำหรับวันนี้ก็เนี่ยค่ะ มีนี่ค่ะ อันนี้คือตำข้าวโพดไข่เค็มนะคะ แต่ว่าเขาแยกเครื่องยำมา แยกเครื่องส้มตำมานะคะ จะเป็นยำเป็นตำก็ได้ค่ะ เอาแค่เอาน้ำซอสคลุกเข้าไปให้มันแบบว่าเข้ากันก็สามารถทานได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะมีนี่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ แก้วมังกร มาเป็นลูกเลยค่ะ ลูกใหญ่มาก เนี่ยค่ะ ลูกนี้ใหญ่มาก ใหญ่กว่ามือ เนี่ยมือสองข้าง ใหญ่มาก ลูกใหญ่มากลูกนี้ น่าจะหวานค่ะ เดี๋ยวเราเอาไว้ทานหลังตำข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวเรามาทานอันนี้กันก่อนนะคะ แล้วค่อยไปทานแก้วมังกรค่ะ ส่วนผสมของยำข้าวโพดเนี้ยนะคะตำข้าวโพดเนี้ยนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะมีข้าวโพดเลยหลักๆ มีข้าวโพด อันนี้มีมะเขือเทศ อันนี้เป็นกุ้งนะคะ อันนี้เป็นไข่เค็ม แล้วก็มีนี่ค่ะ ปลากรอบนะคะ แล้วก็มีผัก แล้วก็จะมีน้ำยำเอาไว้ราดนะคะ เดี๋ยวก่อน หาน้ำยำก่อน อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำยำนะคะ เป็นน้ำซอสเอาไว้ราดนะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ ก็เดี๋ยวจะราดซอส อาจจะราดน้ำยำเข้าไปที่ข้าวโพดได้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำซอส น้ำยำเราจึงจะราดไปเลยนะคะ แบบนี้ น้ำซอสดูแบบว่าเข้มข้นมาก เสร็จแล้วนะคะน่ากินมากเลย ค่ะ อันนี้ได้แล้วช้อนมาแล้ว ก็หลังจากนี้ก็สามารถทานได้เลยนะคะ น้ำลายไหล <laughs> ขอชิมกุ้งก่อน อันดับแรก <laughs> ขอชิมกุ้งก่อนนะคะแซ่บค่ะ อร่อยมาก น้ำยำแบบเข้มข้นมากค่ะ รสชาติจัดจ้านเลย นี่นะคะเขาจะเป็นก็จะเป็นข้าวโพดต้ม มีกุ้ง แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ <laughs> นี่จะเป็นถั่วลิสง ถั่วลิสงค่ะ อันนี้จะเป็นปลากรอบ กรอบมาก และนี่ก็คือไข่เค็มนะคะ ยำข้าวโพดไข่เค็มหรือตำข้าวโพดไข่เค็มนะคะ ก็จะเป็นพระเอกกับนางเอกค่ะ ในจานนี้นะคะ ก็คือข้าวโพดกับไข่เค็ม <laughs> นี่ค่ะ อร่อยมากค่ะ อร่อย อร่อยแล้วก็เพื่อสุขภาพด้วยนะคะ ตอนนี้เริ่มเผ็ดแล้ว <laughs> หมดแล้วนะคะยำข้าวโพด ต่อไปเราจะมาทาน แก้วมังกรค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้เอามีดมาค่ะ ไม่ได้ปอกมีด แต่ไม่เป็นไร แล้วก็ไม่ต้องใช้มีดก็ได้ ก็เดี๋ยวจิงจะใช้แกะเปลือก เลยนะคะ ไม่มีอะไรมาขัดขวางการกินของเราได้ แกะเปลือกนี้เลย นี่ ค่ะลูกนี้ใหญ่มากๆแล้วก็แบบสดมากๆปอกเปลือกเสร็จแล้วแบบนี้นะคะหลังจากนั้นถึงก็จะเอา นี่ค่ะ แท้แด ใช้ช้อนตักกินเลยค่ะไม่ต้องใช้มีดหั่น <laughs> ค่ะก็ อันนี้ก็คือแบบว่าง่าย ง่ายมาก แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ แล้วก็กินได้เลย หวานมากค่ะ เป็นแก้วมังกรที่แบบหวานนะคะ หวานอร่อย ข้างในเขาก็จะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดดำๆเนี่ยค่ะ คล้ายๆงาดำ แต่ตัวนี้กินแล้วจึงรู้สึกว่า กินแล้วมันช่วยเรื่องแบบว่าการระบายได้ดีมากเลยนะคะแก้วมังกร สำหรับใครที่แบบท้องผูกบ่อยๆเนี่ยค่ะแนะนำให้ทานนะคะ ดีมากค่ะกับระบบลำไส้นะคะเพราะว่าเขาจะมีไฟเบอร์เยอะแล้วก็ดีกับ ผู้สูงอายุเบาหวานทานได้นะคะตัวนี้จะแบบน้ำตาลต่ำมากค่ะ อร่อยหวานไม่อ้วน <laughs> ลูกใหญ่มากค่ะลูกใหญ่มากจริงๆ แต่ว่ามันอร่อยอะ อร่อย หมดค่ะ หมดแล้วมังกรแก้วมังกรหนึ่งลูก ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Don't forget to subscribe and like for support me. Thank you so much for watching. See you again next video. Thank you. Bye bye. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ.